อรุณสวัสดิ์ค่ะณห้องอาหารเช้าของครัวภูต้นน้ำจังหวัดสตูลนะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งค่ะ ลงไปแล้วก็ไม่ได้บอกสถานที่มีคนสอบถามมาเยอะเลยว่าที่นี่ที่ไหน ครัวภูต้นน้ำของเรานะคะ จะให้บริการอาหารเช้า ที่ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้สวยงามแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ภูต้นน้ำล่องแก่งสตูลนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูลค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ จะให้บริการเฉพาะลูกค้าที่เข้าพัก และก็ลูกค้าที่จองมาทานอาหารเช้าอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้เปิดขายทั่วไปนะคะ ถ้าอยากจะมาทานอาหารเช้าของเรานะคะ แนะนำให้จองมาล่วงหน้านิดนึงค่ะ สามารถจองมาได้เลยค่ะ ทางบ้านฟ้าของภูต้นน้ำล่องแก่งสตูลจังหวัดสตูลค่ะ เราจะมีอาหารหน้าตาสวยๆ ให้บริการแบบนี้ทุกวันนะคะ ในการบริการเราก็จะบริการแบบบุฟเฟ่ต์และก็ไม่มีคูปองนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาตักทานกี่รอบก็ได้ ครัวของเรายินดีต้อนรับมากๆนะคะ และเมนูที่เป็น signature ของครัวเราก็คือขนมครกโบราณค่ะ ขนมครกโบราณนี่คือเราจะมีทุกวันเลยนะคะ เราจะหยอดแบบนี้ทุกวันแล้วก็แคะร้อนๆนะคะ ลูกค้าที่เข้าพักกับเราก็คือเมนูนี้ได้เจอกันแน่นอนค่ะ ขนมครกโบราณ